คลองแสนแสบขุดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2380 ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกงเข้าด้วยกัน ความยาวประมาณ 72 กิโลเมตร โดยพระราชประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งอาวุธยุทโธภัณฑ์ กำลังรบ และเสบียงอาหารในรัชกาลสงครามไทยยวน คลองแสนแสบเป็นคลองสายหลัก ใช้เป็นเส้นทางคมนาคมสัญจรทางน้ำที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร มีคลองสาขาเชื่อมต่อทั้งสิ้น 101 สาย ประกอบด้วย 65 คลอง 32 ลำราง และ 4 คูน้ำ ทั้งนี้ในปัจจุบันคลองแสนแสบประสบกับปัญหามลภาวะทางน้ำ อันเนื่องมาจากการทิ้งขยะและปล่อยน้ำเสียลงสู่คลองโดยตรง ส่งผลทำให้คลองแสนแสบมีสภาพเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น และมีทัศนียภาพที่ไม่น่าชม รวมถึงยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของชุมชนริมคลองอีกด้วย เพื่อเป็นการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำคลองแสนแสบ กรุงเทพมหานคร โดยสำนักการระบายน้ำจึงได้ดำเนินการตรวจวัดคุณภาพน้ำคลองแสนแสบจำนวน 11 จุดในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร พบว่าในปี 2562 คลองแสนแสบมีคุณภาพน้ำเสื่อมโทรม เนื่องจากมีค่าออกซิเจนละลายน้ำน้อยกว่า 2 มิลลิกรัมต่อลิตร และมีค่าความสกปรกมากกว่า 4 มิลลิกรัมต่อลิตร จากคุณภาพน้ำดังกล่าว คลองแสนแสบจึงจัดอยู่ในแหล่งน้ำผิวดินประเภทที่ 5 คือสามารถใช้ประโยชน์เพื่อการคมนาคมเท่านั้น และกรมควบคุมมลพิษได้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพน้ำทิ้ง ร่วมกับการบังคับใช้กฎหมายกับแหล่งกำเนิดมลพิษที่อยู่ริมคลองแสนแสบและคลองสาขาจำนวน 21 เขตการปกครอง รวม 631 แห่ง พบว่าในปี 2562 มีสถานประกอบการจำนวนถึง 593 แห่ง ที่ระบายน้ำทิ้งเกินค่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองแสนแสบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการน้ำเสียคลองแสนแสบขึ้น โดยแบ่งออกเป็น 3 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการทางกฎหมาย เป็นการบังคับใช้กฎหมายกับแหล่งกำเนิดมลพิษ เพื่อให้แหล่งกำเนิดมลพิษดำเนินการระบายน้ำทิ้งให้ได้มาตรฐานก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ 2. มาตรการที่ไม่ใช้สิ่งก่อสร้าง เป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้น โดยการสร้างความรู้ ความเข้าใจ สร้างทัศนคติที่ดี และปลุกจิตสำนึกให้ประชาชน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำ รวมทั้งหน่วยงานของรัฐดำเนินการจัดเก็บขยะในคลองแสนแสบเป็นประจำ ร่วมกับการจัดระบบไหลเวียนน้ำ เพื่อการถ่ายเทน้ำในคลองแสนแสบและคลองสาขา 3. มาตรการที่ใช้สิ่งก่อสร้าง เป็นมาตรการทางสากลที่ใช้กันทั่วโลก โดยการสร้างท่อรวบรวมน้ำเสีย และระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อรวบรวมน้ำเสีย มาบำบัดให้ได้มาตรฐาน ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ทั้งนี้กรุงเทพมหานครมีแผนการก่อสร้างระบบรวบรวมและระบบบำบัดน้ำเสีย ให้ครอบคลุมพื้นที่คลองแสนแสบและคลองสาขา ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2560 จำนวน 15 โครงการ ดังนี้ โครงการที่ต้องเร่งรัดดำเนินการจำนวน 5 โครงการ โครงการระยะ 5 ปีจำนวน 5 โครงการ และโครงการระยะ 20 ปีจำนวน 5 โครงการ เพื่อให้คลองแสนแสบกลับมาใสสะอาด การจัดการน้ำเสียคลองแสนแสบตามมาตรการข้างต้น จึงเป็นแนวทางสำคัญในการลดน้ำเสีย คืนน้ำใส ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยเสริมสร้างความสุข และคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน